สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมตั้นเกมเมอร์เช่นเดิมนะครับ นี่คือคลิปเกม Garry's Mod Horror Map part ที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ เป็น part พิเศษนะครับ เราจะมีต่อไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มจากที่ part สองจุดหนึ่ง นะครับ ไปจนถึง สองจุดห้า แล้วเราจะขึ้นเลขที่สามนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับสมาชิกหนึ่งท่านนะครับ ที่จะมาร่วมล่าท้าผีกับเราในวันนี้ สวัสดีครับพี่เติร์ก
สวัสดีครับ ผมเติร์กครับ
ครับ ครับ ด่านนี้ชื่อด่านว่าอะไรครับพี่เติร์ก
ด่านนี้ชื่อว่า Nightmare Church นะครับ
อ๋อ Nightmare Church แปลว่าอะไรครับ
Nightmare นี่แปลว่าฝันร้ายนะครับแล้วก็
อ๋อครับ
Church นี่แปลว่าโบสถ์ ก็แปลว่าโบสถ์แห่งฝันร้ายนั่นเอง
ก็ได้ ครับ ขอบคุณครับ ก็ได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษนะครับ ตั้งแต่แรกคลิปเลย ก็คำเตือนเราได้ใส่ไว้ก่อนที่จะเข้าสู่คลิปแล้วนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมขออวยพร ให้คุณผู้ชมที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่
ไม่ช็อกตาย
<laughs> ไม่ใช่ละ ขอให้ตั้งใจดูนะครับ แล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีกับสิ่งที่จะเจอในแมปนี้ ขอให้โชคดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมนำ
น่ากลัว
ตามมาเลยครับ
ไปเลยครับ ทางไหนก่อน
ทางนี้ก่อนครับ
จุดประสงค์ของแมปนี้นะครับ ก็คือ หาสิ่งของให้ครบ
ใช่แล้วครับ
และไอ้เขียวๆนี่คืออะไร
โอ้ มีคนเล่นเปียโนด้วย
อยู่ดีเตอร์ลาวก็หยุดแล้วก็มีเสียงเปียโน
ตามมาครับ
โอ้เลือดเลยวิ่งไม่ได้ด้วยแบบนี้ โอ้
อันนี้ยังไปยังไม่ได้ครับ
โอ้มีใครอยู่ในนั้นด้วย อ้าวไปไหนแล้ว
มานี่ครับ
อ๋อ
เราต้องสำรวจแถวนี้ก่อน
อุ้ย
อันนี้คือน่าจะเป็นผู้คนที่ทรมานนะครับ
เสียง เสียงแบบ
เขาพูดไม่ได้ครับ เพราะว่าเหมือนเขาทำกรรมอะไรไหม
<laughs>
หรือไม่ก็โดนกักขัง โดนตัดปาก โดนตัดอะไร มานี่ครับ พี่เติร์กอยู่นี่ ผมอยู่นี่ เห็นบนน้ำพุไหมครับ
เฮ้ย ซอมบี้ มีเลือด
เป็นน้ำพุเลือดนะครับ ตามมาครับ ตามมาต่อเลย เราจะลงห้องล่างครับ
อุ้ยอุ้ย
เป็นไรครับ
ปั้นมันขยับได้
ตามมาครับ
โหดมาก ตูพัง เหมือนมีคนนอนอยู่ในห้องอะอ๋อ เป็นแค่หน้ากาก อุ้ยหยิบตุ๊กตาแล้วมันแดงอะ
นะนะ อันนี้มันนี่มันหน้ากาก พี บี หรือเปล่าครับ ใช่ไหม หน้ากาก พี บี
เฮ้ย นี่รูปคนจริงนี่นะ
พีเตอร์อันนี้หน้ากาก พี บี เปล่า ผม
หน้ากากของ
เหมือนเป๊ะเลย
ตัว ตัวเนี่ย ชื่ออะไรนะ ตุ๊กตาแดง
โอ้โห
แดง
ไม่ทันไร
เฮ้ย ตุ๊กตาเด็กมันตาแดง อืม
For forgive me
Father
father แปลว่าอะไรนะครับ คล้ายๆว่าเขากำลังรอพ่อของเขา
แป๊บนึงนะ
โอเคไปต่อครับ
อ๋อ มันมีแมปอยู่ตรงนี้ ลองต้องถือธนูแล้วก็ส่องดู
โอเค You are here มันจะมีห้องน้ำ ห้องดินเนอร์ hallway ห้อง bedroom มีห้อง bedroom แล้วก็มี living room มีพวกห้องนอนพวกอะไร kitchen ห้องครัว มาเป็นกันต่อครับ ตามผมมา
Forgive me father น่าจะแปลว่าไม่ผมรู้แล้ว แปลว่า
ตามมาครับตามมา
ยกโทษให้พ่อของเขาอ่ะ
อืม
อุ้ยโห มีหัวคนด้วย
ตามมา ตามมา
อุ้ยปิ้งแมว อุ้ยตก
เกือบโดน ตามมาครับ
ถือแผ่น Half-Life อยู่ <laughs> สงสัยจะไม่ได้เล่น อุ้ย
แป๊บนึงถ่ายคลิปอยู่ มามาไปต่อครับ มาพี่เติร์กมา
อันนี้รูอะไรอ่ะ
อืมเดี๋ยวโทร
ตีไม่ตายเลย
ตามมาครับ
อ๋อ กลับมาที่เดิม
โอเค ตามผมมานี่ อันนี้คืออะไรนะ ไม่ใช่ครับ
กับดักหรือเปล่า
อ๋อ ที่เติม มาครับ เราจะเข้าไปสู่
อ๋อ
เข้าไปยังแสงกัน
ไอ้ที่ยังตรงนี้คืออะไรอ่ะ เอาเข้าไปแล้วเหรอ
เข้าไปแล้ว ตามมาครับ มา เราเข้านี่ก่อน เปิดประเดิมห้องน้ำเห็นตรงนี้ไหมครับ มานี่พี่เติร์ก มีคนโดนไฟดูด
โอ้โห
Beam of Dog
มาดุ มาดุ
มานี่ครับ
ดูดอกกุหลาบด้วย อ้าว นี่คืออะไร วิญญาณเหรอ
ครับ มานี่ มานี่ ตามผมมา
เอออันนี้อะไรเนี่ย เอ้า
โอ้ย เต็มเต็ม
ไม่นะ
พี่เติร์กอยู่ไหน
อยู่ดีก็วาร์ปมา
อยู่ตรงไหนครับ
มันจะมีตรงที่รูปยิ้มอ่ะ คนยิ้มอ่ะ ที่เป็นรูปหน้ายิ้ม มาละ
แถวไหน มาที่เดิมมาที่เดิม เมื่อกี้ผมเจอเต็มเต็มเลย
นะ เนี่ย ยิ้มตรงเนี้ย อุ้ยยิ้ม
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้เจอเต็มเต็มเลย มาครับ
ยิ้มมันลงไปได้
มาตามมา
เอ๊ะมันมีเหมือนออร่าอะไร เห็นเป็นออร่าอะไรไม่รู้อะ
เป็นเหมือนวิญญาณนำครับ มาตามมาครับ
โอ้โหเปิดให้เลย เอ๊ะ ยังเหมือนไม่เจออะไรเลย ไปไหนแล้วนี่
มาครับมานี่มานี่ ผมอยู่นี่ นี่นี่เดินอ้อมมา นี่ข้างหน้านี่
เราต้องหาอะไรกันแน่เนี่ย
มันจะมีทางไปอยู่ครับ
อ้าว มันมีผีวิ่งไปทางนี้เลย อุ้ย
โอ้โห เต็มเต็มครับ
เอาแก
ตามมานี่ครับ ตามมานี่
เริ่มจะงงละ
มันจะมีทางให้ค้นหาอยู่ ผมผมกำลังหาอยู่ ทางนี้ยังไปยังไม่ได้
ลองลงไปอีกรอบ
อ๋อ นี่นี่พร้อมยังครับ เราจะเข้าห้องนี้กัน
อ๋อห้องนี้ก็เป็นห้องที่เราออกมาไม่ใช่เหรอ
ยังยังยังห้องนี้ยังไม่ได้เข้าไป
นั่นอุ้ย โอ้ย โอ้โห
อ้าวทำไมผมว่าไม่ได้
โอ้โห
ได้แล้วนะ
ขนลุกเลย
โอ้โห เยี่ยมครับ
นั่นแหละ
เยี่ยมเลย
โอ้โห
ไปอีกครับตามมา
ฮะ ลงทางนี้ยัง
ยังยัง
เอ๊ะ ทางคุณนะ ก็ลงมาแล้วนี่นะ แล้วขึ้นไปตอนแรก แต่ทางนี้อะดิ
มันจะมีทางแถวแถวอะไรก็ไม่รู้ ให้ไปหาหลุมศพอะ แต่ผมหาไม่เจอ แล้วโทรศัพท์ พี่เติร์กอยู่ไหน
อยู่ในบ้าน
มันจะมีรั้วให้เปิดไปอยู่นะ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน เอาพี่เติร์กไปไหนแล้ว
อยู่ที่เดิม
ออกมาครับออกมา
อ๋อ นี่เปล่า
อยู่ไหน พี่อยู่ไหน
ขอให้กดวิทยุฟัง ในบ้าน แล้วในจอเป็นรูปผู้หญิง
โอเค มานี่ มานี่ครับ
เดี๋ยวขอขอลองดูนี้ก่อน
ไปไปกันต่อครับ
ตูม เขาบอกว่าให้อ่านไอ้หน้าจอเนี่ย
หน้าจอไหน
หน้าจอเนี่ย
Check out Mender version Nightmare Nightmare Coolidge อ๋อ เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เขาเปิดมั้ง น่าจะประมาณนั้น อยู่ไหนครับ มา มา มานี่ มานี่ มันจะมี มันต้องมีทางไป
ตุ๊ก เฮ้ย อ๋อ นี่มัน ได้ อืม อ้าว เสร็จแล้ว
จบแล้วใช่ไหมครับ
เราเหมือนว่า unlock โดน jump scare ครบทั่วทั้ง map แล้ว
ครับ อันนี้ครับ มาปิดคลิปตรงนี้
โอ้ my god
มาปิดคลิปตรงนี้
แล้วเหรอ ทางนั้นยังไม่ได้ลงเลย อ๋อ มันไม่ได้ให้จะให้ลงหรอก <laughs>
โอเคครับ
น่าจะให้เราโดน
ตรงนี้ครับมาตรงนี้
ยังไม่ได้ยิงซอมบี้
โอเค สำหรับวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะได้อรรถรสในการดูนะครับ วันนี้ขอบคุณพีเตอร์นะครับที่มาร่วมล่าท้าผีกับเราในวันนี้กับ map ชื่อว่าอะไรนะครับ
Nightmare Push
ครับ
ผม
ก็ถ้าใครอยากลองนะครับ ก็ไปค้นหา map นี้ได้นะครับ ในเวิร์กช็อปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกับคลิป part ที่สอง สองจุดหนึ่ง กันอีกนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ผมตันเกมแล้วก็พีเตอร์ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พีเตอร์สวัสดีครับ